เข้ามาเหอะไม่เป็นไร จริงๆมันมีมีมีสองสูตรอะแต่พี่ไม่
ตาย่านอ่ะ
ไปเลยไหม
มีไม่ได้
เพราะว่าเราร่วมมือกันเพราะมันมีหลักฐาน
อะไรนะคะ
ให้น้องฉัตรมาน้องฉัตรมายืนด้วย
วาย
หรอ
ว้า
ไม่มีเลยเลย
อ่ะเริ่มเลยนะ อ่ะวันนี้มาร่วมงานเจิดเซวารีบอลเป็นไงบ้าง
ค่ะก็จริงๆวันนี้ก็เป็นตัวเปิดที่ตัวเปิดตัวพรีเซนเตอร์
เออ
นี่ก็เป็นน้องจินเย่เนาะเออบอกว่าบอกเลยว่าแบบเหมาะกับผลิตภัณฑ์มากๆเลยค่ะเพราะว่าเซวาก็ทำออกมาค่อนข้างที่จะดีมากๆมีผลิตภัณฑ์หลายตัวที่ตาได้ใช้ด้วยเหมือนกันแล้ววันนี้ได้มาร่วมงานก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะจริงๆวันนี้เราเรามีลุคนะเพราะว่าจริงๆเนี่ยวันนี้สินค้ามีทั้งหมดสองสูตรเนาะของน้ำตาลก็จะแบบเป็นสูตรสีแดงนะคะของแนทก็จะเป็นสูตรสีขาวอะไรเงี้ยสามารถเลือกได้ตาม
ใช่
character เลยใช่
อ่ะจริงๆเรื่องความสวยความงามเราพิธีพิธันยังไงต้องเลือกให้เหมาะกับเราก่อน
จริงๆแล้วเรา เอาจริงๆนะคือผลิตภัณฑ์ที่แบบแบบแพงๆมากเกินไปอย่างเงี้ยก็ใช่ว่าจะถูกกับเราเสมอไปเพราะฉะนั้นแล้วการที่เราจะเลือกอะไรที่เหมาะกับตัวเราเนี่ยเราก็ต้องลองใช้ก่อนพอเราได้ลองใช้แล้วรู้สึกว่าเออมันเหมาะกับสภาพผิวเราเหมาะกับกับการที่เราจะดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ใช้ใช้ในผลิตภัณฑ์ที่ตัวเองต้องการดีกว่าอะไรเงี้ยดูว่าตัวเองมีปัญหาอะไรสภาพผิวเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ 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 ส่วนของแนทนะจริงๆเราเป็นแฟนคลับเซวาอยู่แล้วค่ะ แล้วทีเนี้ยรู้จักกับทางแบบพี่ปาล์มอะไรเงี้ย เราก็เคยแบบขอขอเอ่อสินค้ามาทดลองใช้จริงๆอะตัวมาร์กหน้าของแบบเซวาก็คือใช้ดีมากๆ
ใช่ใช้ดีมาก
แล้วเคยมีโอกาสไปไลฟ์ขายด้วยนะคะ ก็ก็ดีใจ แล้วก็วันนี้ได้มางานอีเวนท์ที่ใหญ่มากๆของเซวาจริงๆต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ที่ที่เชิญเรามาค่ะ ใช่
รู้สึกไงผลิตภัณฑ์เขามาจากธรรมชาติจริงๆมันเลยทำให้รู้สึกว่ามั่นใจและปลอดภัยแค่ไหน
คือแน่นอนเนาะว่าเซวาเนี่ยไม่ได้มีแค่ปีสองปีเขามีมานานแล้วนะคะ ผลิตภัณฑ์จากเซวาก็เป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาตินะคะ ถ้าอยากจะสวยแบบธรรมชาติก็ต้องเซวาค่ะ เอ
เออ
เอ๊ะล่ะพรีเซนเตอร์อะไรเข้าได้
อ เออ ฮะ
ก็เข้าได้
เนาะ
เป็นสเคอร์ใต้
เข้าคู่ได้
เอองานคู่งานจิ้น
แล้วเรามีเฟซบุ๊กเป็นตอนไหนอะ
เออเดี๋ยวนอกเรื่องดิ
เออ พรีเซนเตอร์เข้าได้แต่ว่าที่ถ่ายไปแล้วยังไม่ได้ยังไม่เข้ารู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ
เออ เรื่องนี้แหละเรื่องนี้แหละ
นี่ล่ะนี่ล่ะ
ไม่คือจริงๆคือไม่ได้มีอะไรเลยค่ะ
เรื่องนี้แหละ
ทุกคนก่อนอื่นก็ขอบขอบคุณทุกคนนะคะที่ที่ที่ส่งกำลังใจมาก่อนนะคะนะก็ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะนี่พยายามมองให้ครบไปกล้องนะคะ ก็จริงๆเนี่ยก็ตามที่แนทได้โพสต์ไปเนาะก็ไม่น่าจะต้องแบบขยายความอะไรเพิ่มนะคะ
เออ
ไม่งั้นย้อนกลับไปอะไรที่มันทำให้รู้สึกว่าเราโพสต์ทั้งๆที่มันผ่านมาปีนึงใช่ไหม
อืม อะไรอะไรนะคะคำถามคือ
อะไรทำไมเราถึงตัดสินใจโพสต์
ทำให้เราโพสต์ ทั้งๆที่มันผ่านมาพักใหญ่
เออ
อ๋อ คือแนทคิดว่ามันน่าจะเป็นในเรื่องของความเข้าใจอะไรอย่างเงี้ย คือแน่นอนว่าการติดต่อสื่อสารต่างๆเนี่ยเรื่องความเข้าใจมันก็จะมีความที่ไม่ตรงกันอยู่ ซึ่งทางทางของแนทแล้วก็ทางของบริษัทเนี่ยก็มีการติดต่อสื่อสารกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอการติดต่อสื่อสารเนี่ยอยู่ในระยะเวลาที่ค่อนข้างที่จะนาน เราก็เลยรู้สึกว่าหรือว่าเราอาจจะต้องดำเนินการอะไรบางอย่างหนึ่งเพื่อให้เกิดความเข้าใจมากขึ้นค่ะ
อืมอันนี้คือระยะเวลานานเหมือนกันนะแนทหลายคนบอกว่ากว่าเราจะออกมาโพสต์เป็นเรื่องเป็นราวอะไรเงี้ยปีหนึ่งเลยอ่ะ
ใช่ ก็คือจริงๆสำหรับแนทคือแนทก็มองว่ามันคือมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นอำนาจการตัดสินใจของเราเนาะในการโพสต์ตอนแรกขอโทษแบบคุณอูมผู้จัดการอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าแล้วก็ขอโทษทางทุกคนก่อนเพราะว่าเหมือนที่แนทโพสต์เนี่ยคือแนทโพสต์ด้วยตัวของแนทเองนะคะกลัวว่าจะไปพาดพิงกับผู้ใหญ่คนอื่นๆซึ่งเราจริงๆอ่ะ Facebook อ่ะเป็น Facebook ส่วนตัว ก็เลยถามว่านักข่าวมี Facebook ฉันได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็โอเคว่าน้ำตาลช่วยแชร์ให้เป็นสาธารณะนะคะ
เออ ขอบคุณเลยอ่ะน้ำตาลอ่ะหน้าดีขี่ม้าขาว
ก็จริงขอบคุณขอบคุณ
เออ
ใช่เพื่อนลืมลืมไปว่าเพื่อนดังเออ
อ่า
ไม่พอไป
ตลก ซึ่งซึ่งตอนที่ที่ที่นัดโพสต์อะมันอาจจะยังไม่มีปัญปัญหาหรือหรืออะไรมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอ่ะก็คือสรุปก็คือว่าตอนนี้ค่ะทางทางหลังจากเกิดเรื่องขึ้นเนาะก็มีข่าวสารต่างๆมากมายนะคะแต่ว่าคำที่มาจากปากของแนทนะคะก็คือว่าตอนนี้เนี่ยคือแนทมีการพูดคุยนะคะกับทางบริษัทเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็เป็นการพูดคุยสื่อสารทางตรงเนาะไม่ได้สื่อสารทางอ้อมตอนนี้คุยกับแบบแม่ปุ้ยเรียบร้อยแล้วค่ะ
จะได้เงินเมื่อไหร่แนท
ใช่
เขาบอกระยะเวลาไหมว่าเขาจะจะชำระแล้วเมื่อไหร่เพราะว่าเห็นล่าสุดทาง
ฮะ
เจ เค เอ็น เขามีออกมาแถลงว่าเขาเคลียร์ยอดไปหมดแล้วอะไรเงี้ย
เคลียร์แล้ว
มีคนส่งคลิปที่ทาง เจ เค เอ็น ส่งมาให้แนทเหมือนกันค่ะซึ่งถ้าพูดกันตรงๆเนาะคือเราคุยกันแบบ ตรงๆเนาะคือแนทไม่รู้ว่าในรายละเอียดของสัญญาเป็นยังไงบ้างซึ่งตรงนี้อาจจะอยู่ในข้อกฎหมายของทางทั้งสองฝ่ายซึ่งเอาตัวแนทเนาะเอาตัวแนทเป็นหลักเนาะเดี๋ยวเขาจะมาฟ้องอย่างแฮมนี่นะคือทุกคนแบบว่าเราคือเราไม่เอาของคนอื่นเนาะเอาของตัวแนทเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือของแนทเองเนี่ยวันนี้เนี่ยมีการพูดคุยกับทางแม่ปุ้ยเรียบร้อยแล้วเพราะว่าที่ผ่านมาคือมันมีการสื่อสารผ่านทางคนอื่นมามามาโดยตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีมีตัวกลาง
เออคือมีตัวการในการสื่อสารมาตลอดซึ่งแนทไม่แน่ใจว่าสารที่แนทส่งไปอะถึงถึงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งวันนี้แนทพูดคุยกับทางแม่ปุ้ยเรียบร้อยแล้วค่ะก็มีการพูดคุยกันแล้วก็ทุกอย่างก็จบลงด้วยดีค่ะใช่
อย่างตัวกลางคือแม่ปุ้ยเหรอคะ
อะไรนะคะ
อย่างตัวกลางคือแม่
คือกินค่ะ
ตัวกลางคือแม่ปุ้ยเหรอ
ตัวกลางของเรา ตัวกลางของเราคือแม่ปุ้ยกับ
คือไม่ค่ะคือสมมติว่าเราทำงานเนาะใช่ค่ะมีมีทีมงานในการสื่อสารกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งการคือการสื่อสารเนี่ยจะถึงหรือว่าไม่ถึงเนี่ยคือแนทก็ขออนุญาต
มันก็จะมีทีมงาน ไม่รู้ว่าเขาอ่ะจะไปสื่อสารยังไงเสร็จมาเสร็จที่พี่นัทส่งถึงทีมงานแล้วทีมงานไปส่งถึงแม่ปุ้ยอีกทีนึงจะส่งกันยังไงเราก็ไม่เข้าใจแต่ว่าในที่นี้ที่นั้นคือพี่นัทก็คุยกับทางแม่ปุ้ยโดยตรงแล้ว
อืม
ตอนนี้ recheck ไหมว่ามันจะตกหล่นตรงไหนลูก
ใช่ใช่ คือพูดกันตรงๆนะคือข้อมูลข้างบนของทางบริษัทเนาะคือด้วยความที่แนทเป็นถ้าพูดกันตรงๆแนทเป็นคนนอกเนาะแนทไม่ได้เป็นเด็กในสัญญาของทาง ที ที พี เอ็น ด้วยอะไรเงี้ยคือแนทก็ไม่แน่ใจในส่วนของการทำงานตรงนั้นคือแนทเอ่อแค่รับรู้ในในจุดของแบบตัวเองแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะพาดพิงถึงบุคคลอื่นค่ะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยหลังจากที่แนทโพสต์นะมาจากโพสต์ของแนทเองนะคือแนทพาดพิงถึงแค่แบบตัวเองแล้วก็เรื่องเรื่องการทำงานเท่านั้นแล้วก็เอ่อ ก็มีคนส่งคลิปมาให้ไม่ว่าจะเป็นการปั่นกระแสหรืออะไรต่างๆนะทุกคนแนทเชื่อเลยว่าเอาตรงเนาะสมัยนี้มันยุคไหนแล้วนะคนเรานะต้องอยู่ด้วยสติสมาธิศีลเนี่ยสำคัญมากๆเลยคือบางทีคนเราเนี่ยแบบว่าไปแชร์อะไรที่ที่มั่วๆเนี่ยผิดสงผิดศีลน่ะอันนี้พูดจริงๆนะคือมันก็ไม่เป็นผลดีกับตัวเราเองด้วยอันนี้อันนี้นะพูดจริงๆนะคะแล้วก็มันเป็นการสร้างความแตกแยกแบบในสังคมด้วยคือทางแนทอะกับทางแม่ปุ้ยหรือว่าทาง ที พี เอ็น อะคือเราไม่ได้แบบแบบมีปัญหาถึงขั้นที่ต้องมานั่งเกลียดเกลียดเหมือนเกลียดชังกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
นะนะนะที่ย้อนกลับไปวันที่เราทำงานเสร็จแล้วในตามเอกสารอ่ะมันต้องจ่ายเงินให้ครบเมื่อไหร่
ค่ะ คือคือตรงเนี้ยมันระบุอยู่ในสัญญาเนาะแล้วมันเป็นข้อความทางกฎหมายที่พอเราเซ็นไปแล้วอ่ะนั้นไม่สามารถแบบเปิดเผยได้คือถ้าเปิดเผยก็คือเดี๋ยวมีฟ้องร้องอย่างอะไรขึ้นมาเดี๋ยว
เรา มาเปิดเผย โดนฟ้องอีก ไม่จบไม่สิ้นอีก
ไม่จบไม่สิ้นใช่ค่ะ
เอาไปงั้นพี่ถามไป มันต้องก่อนหนึ่งปีหรือว่ามันล่าช้าเงินที่ต้องจ่ายเรา
คือเป็นเป็นปกติธรรมดาเนาะทุกคนสมมติว่าเราได้งานมาใช่ไหมคะซึ่งก็อาจจะไม่เกินปกติอ่ะคือนั้นไม่เคยได้รับเงินเหมือนสมมติก้อนใหญ่ขนาดนี้ใช่ไหมระยะเวลาเนี่ย credit term เนี่ยแต่แต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกันแล้วถ้าถามว่าของแนทเองอะเป็นยังไงคือจริงๆแล้วเนี่ยแนทไม่ได้เช็คในในรายละเอียดสัญญาให้ให้มันครบเพราะว่าแนทมอบหน้าที่เนี้ยส่งให้ตัวแทนในการที่ดำเนินการค่ะก็คือปัญหาคือตอนนี้คือเหมือนที่เราสื่อสารกันก็น่าจะเป็นในเรื่องของตัวแทนที่ที่พูดคุยกันอันนี้พูดด้วยความสัตย์จริงเนาะอืมเพราะว่าแน่นอนว่าหนึ่งจ็อบเราเป็นนักแสดงที่เป็นคนทำงานซึ่งในหนึ่งจ็อบของเราเนี่ยก็จะต้องมีทีมที่เข้ามาดูแลซึ่งแต่ละคนก็มีหน้าที่แตกต่างกันไปช่างหน้าช่างผมทีมประสานงานทีมขายซึ่งแนทไม่รู้ว่าหลังบ้านเนี่ยเขาประสานงานกันยังไงแต่ว่าสิ่งที่ตัวนักแสดงหรือแนทเป็นคนตั้งคำถามเองว่าเฮ้ยทำไมฉันทำงานแล้วเฮ้ยทำไมเฮ้ยนี่มันปีนึงแล้วมีการตามเงินมาตลอดว่าทำไมเรายังไม่ได้มันไปตกหล่นตรงไหนหรือเปล่าซึ่งแนทก็ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการเหมือนสื่อสารกันเองหลังบ้านหรือว่ายังไงซึ่งตรงเนี้ยไม่อยากโทษใครเลยเพราะว่าทีมหลังบ้านเป็นใครก็บางบางทีเราก็มันก็พูดไม่ได้ว่ามันมันมีใครบ้างซึ่งตัวแนทเองก็ไม่ได้รู้ระบุเป็นบุคคลค่ะ
ไม่ใช่พี่ถามเหมือนกันได้คุยกับแม่ปุ้ยแล้วแม่ปุ้ยบอกไว้ว่าได้จ่ายเงินคนกลางไปแล้วหรือยังนะที่เค เค เจ เอ็น จ่ายมาแล้ว
คือถามว่าจ่ายจ่ายเงินจ่ายเงินคนกลางเหรอคะ
คนกลางที่ต้องเอามาให้แนทน่ะ
คือเราไม่คือเราไม่ได้รับผ่านคนกลางค่ะใช่
ไม่มีคนกลาง พี่นัทรับผ่านนะปุ้ย
ใช่ค่ะคือแนทรับผ่านทางทางทีพีเอ็น
อ่ะไม่งั้นพี่ถามผ่านตรงแล้วเงินไปตกหล่นอยู่ตรงไหนทั้งที่ฝั่งที่เขาเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เขาจ่ายเงินมาแล้ว
ค่ะ อืม ฟังนะอันเนี้ยคือ
ฟังอยู่ พี่แนท ก็เมื่อกี้แนทบอกว่าแม่ปุ้ยไม่เกี่ยวแล้วเงินมันอยู่ตรงไหน
ค่ะ หนูไม่ได้บอกว่าแม่ปุ้ยไม่เกี่ยวนะคะหนูหมายความว่าคือ
เออ
มีบริษัทหนึ่งมีบริษัท A กับบริษัท B บริษัท A จ้างงานบริษัท B โดยจ้างแนทเป็นตัว C ใช่ไหมบริษัท A จ่ายเงินกับบริษัท D B หรือเปล่าอันนี้แนทไม่รู้ถูกไหมคะซึ่งอาจจะมีการแถลงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก็ว่ากันไปแปะลิงก์กันไปอ่าแล้วทีนี้อ่ะทางทางแนทก็ต้องติด ติดตามแล้วก็ประสานงานกับบริษัท B นึกออกปะ
เออเออ
แล้วแล้วพอแนทไม่ได้เงินน่ะแนทก็เลยติดตามที่บริษัท B ว่าเกิดการตกตกหล่นอะไรหรือเปล่าค่ะ
เออ อ่ะแล้วแล้วเราถามบริษัท B ไหมว่าเงินน่ะมันอยู่กับบริษัท B ไหมหรือว่า B ต้องรอ A
อันนี้นะต้องให้ทางบริษัทเขาเป็นคนตอบเอง
แต่ A เขาโอนให้
เออ
B แล้ว
ใช่
แต่เอเอเขาออกมามามาบอกแล้วไงว่าเขา
เออ A เขาโอนให้ B
ใช่
จัดการให้เรียบร้อยแล้ว
แล้ว
งั้นก็ให้พวกพี่ไปถามบริษัท
เขามีหลักฐาน
เออคือคือคือหนูอาจจะพูดในเฉพาะส่วนของแนทนึกออกไหมเพราะว่าองค์กรที่ขนาดใหญ่สองสององค์กรอ่ะคือแนทไม่อยากไปกระทบกระทั่งไม่ได้ไม่ได้ว่ากลัวหรืออะไรนะคะแต่ไม่รู้พอเราไม่รู้เนี่ยเราอย่าพูดไปเรื่อยนึกออกไหมคะคือคือคือไม่ใช่
บีเออ เออ
ไม่จริงๆไม่คือหนูไม่รู้ใช่ไหมคือหนูจะพูดในแฟกต์ที่แนทรู้แต่ว่าอะไรที่สมมติแนทไม่รู้อ่ะคือแนทไม่อยากพูดไปเรื่อยเดี๋ยวคนนั้นก็จับโยงอันนี้อันนั้นซึ่งอ้าวแนทพูดอย่างนี้แนทรู้จริงไหมถ้าแนทรู้ไม่จริงอ่ะคือแนทจะไม่พูดแนทจะพูดในสิ่งที่แนทรู้จริงๆ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
อ่าไม่งั้นน้องซีได้คุยกับ B แล้วเราสบายใจขึ้นไหมเราจะเราจะได้เงินไหม
อ่า
คือหลังจากที่คุยกับแม่ปุ้ยแล้วก็สบายใจค่ะ ใช่
ส่วนรายละเอียด detail ด้านในขององค์กรเขาคือต้องไปถามจาก
โอกาสได้เงินค่ะโอกาสได้เงิน
B เขาเอง
ใช่ใช่ค่ะในรายละเอียดยิบย่อยอ่ะคือให้ไปถามผู้ใหญ่เองนะคะคือแนทเป็นชั้นผู้น้อยอะนึกออกปะแล้วทุกคนอย่าอย่าโยน
ใช่ ฉันผู้น้อย
อย่าโยนแบบว่า <laughs> อย่าโยนแบบว่าก้อนหินก้อนใหญ่มาให้อะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่ะแล้วไม่งั้นพี่ถามจริงเราจะได้เงินเมื่อไหร่เราได้คุยกับ B แล้ว
อ๋อก็คือเดี๋ยวอันเนี้ยก็คือเดี๋ยวตามระบุตามตามสัญญาเลยค่ะเอาเอาอย่างนี้ถ้าสมมติทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะอ่าเดี๋ยวแนทจะโพสต์เหมือนเดิมดิใช่แล้วก็น้ำตาลแชร์
แล้วหนูแชร์โอเค
เออจริงๆ
แล้วก็ให้พี่กิกกีเป็นคนแชร์ต่อ
เออแล้วแล้วนักข่าวมาอยู่ใน Facebook พี่ได้ไงไม่รู้
อยู่อย่างนั้น
โอ้
ใช่ใช่ค่ะนี่คือนี่คือความความสัตย์จริงจากแนทค่ะ
อ่ะพอเราเป็นโพสต์เป็นอะไรอย่างเงี้ยแรงกระเพื่อมมันเยอะเหมือนกัน
อุ้ยขอบคุณแฟนนางงามมากนะผ่านมาสิบกว่าปีแล้วทุกคนยังขยันแชร์ให้อยู่เลย <laughs> ขอบคุณค่ะ
แรงกระเพื่อมมันเยอะรู้สึกไงบ้างลูก
คือรู้สึกอันดับแรกก็รู้สึกเอ่อ รู้สึกตกใจเหมือนกันเพราะว่าจริงๆอ่ะ
แฟนๆชอบใส่ใจเหมือนกันเออ
คือก็ก็เกรงใจหลายๆฝ่ายเหมือนกันค่ะแต่แต่แค่รู้สึกว่าก็ก็ก็ขอบคุณแฟนนางงามมากกว่าที่ยังติดตามอะไรอย่างเงี้ยก็ทุกคนอาจจะเอ่อชอบเล่นโซเชียลหรืออะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วก็ ขอบคุณที่แบบใส่ใจหรืออะไรอย่างเงี้ยคือแนทไม่รู้ว่าจะพูดยังไงเพราะว่าก็ก็ขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จริงๆเนี่ยทุกคนโซเชียลเนี่ยคือเราต้องตั้งสติในการเสพนะคะเพราะว่าข้อมูลอันเป็นเท็จอะค่อนข้างที่จะมากแล้วก็ข้อมูลที่ไม่เป็นเท็จก็ค่อนข้างที่จะมากค่ะดังนั้นอะเราต้องใช้สติ ของเราในการกลั่นกรองเหมือนเราได้รับข้อมูลข่าวสารเข้ามาใช่ไหมคะเราต้องใช้สมองเราเป็นเหมือนไส้กรองในการที่กรองลงไปว่าเราจะเชื่อหรือว่าไม่เชื่อนี่คือเรื่องจริงเพราะว่าอะไรมันจะได้ไม่เกิดปัญหาใหญ่โตขึ้นในสังคมแล้วก็สร้างความเกลียดชังเพราะสุดท้ายแล้วว่าแนทไม่ได้ทำงานอยู่ในวงการเนี่ยแค่สิบปีแต่แนทอยากจะทำแบบในอนาคตจนผ่อนบ้านผ่อนรถหมดแล้วก็แล้วก็ดูแลคุณตาคุณยายค่ะ
อันนี้รอบรอบไป final
นี่แหละเปิดประตูไทยแลนด์
รอบ final เหรอคะ
รอบ final
เปิดประตูใหม่เหรอเออ
final ตอบคำถามเหรอคะลูก
ไม่ใช่แต่ว่าแต่แต่แต่ว่าพูดแต่แต่พูดจากใจอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันมีหลายคนส่งมาให้แนทเนาะบอกว่าคนนั้นด่าแนทอย่างนั้นคนนี้ด่าได้อย่างนี้ให้ได้ออกมาไลฟ์เลยออกออกให้ได้
มอบทุน
เขาออกมาโจมตีออกมาตอบโต้
ออกมาพูดเลย ใช่แต่แนทก็รู้สึกว่า กับบางคนเนี่ยมันถ้าเราพูดไปมันก็เสียมันก็เหนื่อยเปล่าๆอะไรอย่างเงี้ยก็แนทก็เลยบอกอ่าทางผู้จัดการแล้วก็ทีมบอกว่าวันนี้เรามางานเซวาเนาะแล้วก็ขออนุญาตเจ้าของงานนะคะแล้วก็ขออนุญาตพี่ๆนักข่าวทุกคนในการแถลงทีเดียวจบดีกว่าถ้าใครเอาถ้อยคำไปดัดแปลงหรืออะไรอย่างเงี้ยทุกคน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 ที่ฟังอาจจะไม่สบายใจแต่ว่าแนทสบายใจแล้วที่แนทได้พูดในสิ่งที่อยากพูดไป
แนทแสดงว่ามันก็มีเพจล่าสุดที่โพสต์ว่ามีคนมาข่มขู่เรา
มีเหรอ
ใช่นี่เปิดให้ดูเลยนี่เลยอ่านเลยอ่านเลยนี่
อันนี้ไม่รู้ เหรอ
เอ
นะคะ
อ
เอาละ
อ่านเลยเออ
เข้าเหรอ อะไรนะ
น้ำตาลสายตาสายตาคอนแทคเลนส์ต้องเข้าแล้วนะเออ
มีคน เหมือนจะใส่ตายาวนะ
ใช่อันนี้คือ fake news หรือว่ายังไงมันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไหม
แจ้งเลย
แปลว่ายังไงอ่ะเนี่ย เขาข่มขู่ยังไงคะอันนี้
ก็ถามว่ามีหรือเปล่า
เออ
ไม่คือบางทีแบบว่าชาวเน็ตเขียนอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนต้องเรียนภาษาไทยเรียนความใหม่อีกทีหนึ่งเหมือนกันเนาะเพราะบางทีมันไม่เข้าใจอ่ะบางบางทีมันจะสื่อสารอะไรอย่างเงี้ยมันมัน
เออ เออ เออ
ใช่แต่
งงกันไปหมดแล้วคนอาจจะตีความได้ไปหลาย
ใช่
ก็จะถามว่าอันนี้คือ fake news ไหมที่บอกว่าแบบว่ามีคนมาข่มขู่เราในเรื่องประเด็น
แบบมาก
อุ้ยคือคือหนูรู้สึกว่ามันเวลาเราอ่านข้อความเนาะมันก็แล้วแต่การตีความค่ะ
นี้
เออ
สำหรับหนูเนี่ยคือต่อให้จะโดนข่มขู่หรือว่าโดนอะไรก็ตามเนาะหนูแค่รู้สึกว่า ถ้าเราต่อสู้อะยังไงความยุติธรรมมันก็เกิดขึ้นกับเราอันนี้อันนี้หนูพูดจริงๆเนาะและที่สำคัญหนูก็ยังมีพี่นักข่าวอีกตั้งหลายคนถ้าสมมติว่าหนูมีปัญหาหนูก็จะหนูก็จะฟ้องทุกคนแล้วก็บอกว่า
ใช่
ทุกคนช่วยช่วยหนูด้วยหนูก็ไม่คือหนู
เขาทุกคนคือใครแล้ว
คือหนู
น้ำตาลน้ำตาลยังไงบ้างตกใจน้ำตาลตกใจยิ่งกว่า
น้ำ น้ำตาลก็แชร์ให้ ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้แนทยังไม่มีค่ะแต่ว่าถ้าแต่ว่าถ้ามีอ่ะคือปก
แจ้งไว้ก่อนหลังจากนี้
ใช่ค่ะเพราะว่าปกติก็เป็นคนอ่าถ้าหนูไม่โพสต์แบบดาราจีนหรืออะไรเงี้ย หนูก็โพสต์น้อยมากค่ะเออถ้าถ้าสมมติหนูโพสต์ก็จะเป็นเรื่องที่อาจจะแบบว่าจริงจังขึ้นมาแล้วก็ให้น้ำตาลช่วยแชร์ค่ะแต่ว่าตอนนี้ยัง
ยังไม่มีนะ
ยังไม่มีคนโพสต์ข่มขู่
อ่าและสุดท้ายแล้วให้อยากให้สองคนฝากชื่อบริษัทเราเพราะว่าเป็นไวรัลมากเมื่ออาทิตย์ที่
ใช่
เออ
แล้วสัมภาษณ์ไปบริษัทเราที่ไปที่มาชื่ออะไรนะ
รวยคู่
รวยคู่สิรออะไร อ๋อต้องรู้เหรอ
จดใหม่เหรอ
ใช่ชื่อบริษัทคู่กันเลยรวยสิคะ
รวยทุกสิ่งรอ
อ๋อเหรอแล้วเปิดบริษัท
เอออีกรอบ
อะไร
ใหม่คู่กันชื่อบริษัทว่าอะไร
นึงเอาเล็กก่อนไม่ทันหนึ่งสองสาม
รวยคู่สิรออะไร
รวยคู่สิรออะไร
อ่ะที่ไปที่มายังไง
ใครคิดใครคิด
น้ำตาลคิดแล้วแนทเป็นคนไปจด
อ๋อ
แล้วตอนไปจดคือเขาถามว่าเออโทษนะครับน้องเออน้องแน่ใจนะว่าใช้ชื่อนี้แนทก็แนทก็คิดในใจฮัลโหลนอตอเขาถามว่าแน่ใจไหมนอตอบอกเอาชื่อนี้เลยแนทก็ค่ะพอดีว่าเพื่อนเขาเป็นคนคิดนะคะแล้วเขาบอกว่าเขามั่นใจก็เลยเอาชื่อนี้
ไม่แต่ว่ารวยคู่สิรออะไรมันต้องต่อท้ายด้วยจำกัดนะ
ใช่
อ่าแต่เราก็
แล้วทำไมเราทำไมเรา
ไม่จำกัด
เราก็เขียนแบบรวยคู่สิรออะไรไม่จำกัดอะไร
เออมัน
เออ
อย่างเงี้ย อะไรประมาณนี้คือเรารู้เจตนาอยู่ข้างในว่าเราอ่ะไม่จำกัดอยู่แล้วกับการรวยเพราะว่า
อ่า
ถูก
เราไม่อยากรวยคนคนเดียวเราอยากมีเพื่อนที่รวยไปด้วยกัน
อ่า
ใช่
เออแค่นั้นเลย
ใช่
หลังจากตั้งชื่อบริษัทมาแล้วเป็นอย่างนั้นไหม
ใช่
รวยสิคะรออะไรล่ะดูงานคู่เยอะเลยโอ้คือหนูอ่ะ
งานเข้าดิ
ใช่
มีการพูดกันชัด
งานเข้าเลย
ขอโทษค่ะ
มันเป็นเรื่องจริงเหมือน
คือ คือเอาจริงๆแล้วอ่ะคือหนูว่าไม่ได้มีหมอไม่ได้มีอะไรมานั่งแบบว่าดูอะไรอย่างเงี้ยบางบางคนอาจจะไปดูหมอดูอะไรอย่างงี้เนาะก็เลยว่าคิดว่าเออพี่นาถ้าสมมติเราไปรอดูหมอแล้วคงไม่ได้เปิดหรอกอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอาตามความสบายใจของเราดีกว่า
อืม อืม ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะประมาณนี้
อ่าแล้วอย่างพอมาทำธุรกิจกันมันต้องมีตรงกลางไหมว่าเธอต้องยังไงหรือว่าฉันต้องยังไงเผื่อทะเลาะกันไง
อ๋อไม่ต้องห่วงเพราะแนทนี่ละเอียดละเอียดทุกอย่างค่ะคือคนนี้จะเป็นคนที่ความจ สั้นนะคะ บางทีในการทำงาน ส่วนแนทนะคะ เป็นคนที่จดเก่งมากค่ะแนทก็จะคอยจดค่าเล็กเล็กๆน้อยๆค่าละเอียดเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเรามาเปิด
แต่คนนี้จะเป็นคนที่ไม่ละเอียดนะคะ
อ๋อ
กูว่าปิดบริษัทไปแล้วแหละ
ไม่แต่ว่าเขาคือเราจะแบ่งกันทำงานแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลแล้วอ่ะเวลาที่เราแบ่งกันทำงานแล้วเราก็มาดูพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะ
ใช่
เลยพอเราคุยแล้วเราจบเรา move on เราไม่ move on เป็นวงกลมเรา move on ไปข้างหน้าเพื่อ
ใช่
อ่า
ที่เราจะได้เติบโตไปด้วยกัน
ถูก ใช
บริษัทนี้คือรับแค่งานคู่อย่างเดียวเลยไม่รวมงานเดี่ยว
่ ก็คืองานเดี่ยวมีบริษัทแยก
มางานเดี่ยวก็มีแยกค่ะ
อ๋อแยกบริษัทไปอีก
ใช่ค่ะ ใช่จ้างได้นะคะ พวกเรานะคะ ขยันหมั่นเพียรอดทนนะคะ ถ้าใครอยากดูเล็บกันในการทำงานนะคะ ฝากติดตามนะคะ TikTok แนทน้ำตาลทำอะไรค่ะ
แนทน้ำตาลทำอะไร
เครดิตเทอมหนึ่งปีได้ไหมคะลูกค้าถาม
หนูหนูขอแบบหลังโพสเลยได้ไหม
คือเทอมหนึ่งปีอาจจะยังนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ถ้าสมมติว่าเราทำงานก็ตามตามทำงานไปอะไรอย่างเงี้
เออเออ
ใช่ใช่
เออ
ยค่ะ
ค่ะ
ว่าเราจะไปทำกับน้องชาติอีกคนหนึ่ง
ฮะ
ที่เป็นไวรัล้อ่ะ
พอแล ว
คลิปล่าสุดของน้องชาติไง
อะไรอีก
คลิปอะไรอ่ะ
ที่เราที่เราจะไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้เขาไงเออ
อ๋อ
คนบอกว่าเรามารวมตัวกัน
เออ
ไม่คือพี่ฉัตรเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะจ้างหนูสองคนเป็นเป็นพรีเซนเตอร์เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนต้องเป็นพยานนะเพราะว่าเราสองคนจะได้เป็นพรีเซนเตอร์ของเปาอีก
หรอ
อ๋อแต่เขาโยงดราม่าไง
วันไหนเมื่อวานนี้ไงที่พี่
อ๋อ
อ๋อเหรอเขาโดนดราม่าเหรอ
โยงไปดราม่าที่แนทเจออยู่ไง
คือเอาจริงๆนะเรื่อง
หรอ ไม่เกี่ยวอ่ะทุกคน
เรื่องดราม่ากับการเป็นพรีเซนเตอร์ของพี่ฉัตรอ่ะมันไม่ต้องโยงเลยเพราะว่าเราอะรับเงินกับพี่ฉัตร
ใช่ใช่หนูรับได้
เออ
เออถ้าเราได้เงินจากพี่ฉัตร
เออ
เราก็คือไม่ไม่เกี่ยวอะไรเออดราม่าไม่ต้องไม่ต้องโยงเราไม่ต้องเรียน
เออ
GAT PAT เชื่อมโยงเราเก่งมากเพราะเข้าใจว่าแบบคนไทยอ่ะเรียน GAT PAT เชื่อมโยงมาเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเบาๆก่อนพวกหนูอ่ะไม่เกี่ยวอะไรกับดราม่าตรงนั้นคือผ่านไปแล้วเรื่องของพรีเซนเตอร์เนี่ยอีกอันหนึ่งละอ่าของเปาอีกนี้อีกอันหนึ่งละถ้าหนูถ้าพี่พี่ฉัตรมองอยู่พี่ฉัตรเห็นอยู่จ้างได้เลยค่ะ
เออ อ่า อ่าโอเค
เรื่องราว
อินเสิร์ต
คือไม่รู้ คือไม่รู้เลยมีดราม่าอะไร
ไม่ถ้าพูดเก็บมานานไม่ได้พูดจะปกติจะพูดเลย
หรอ หรอมีดราม่าหรอ
อ่ะกล้องนี้ก่อนกล้องนี้ก่อน
ฝั่งนู้นก่อนฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนี้ก่อนฝั่งนู้นก่อน
กล้องนี้ก่อนกล้องนี้ก่อนอ่ามีความสุขไหนขยับไปหน่อยเงาเออเงาได้เออ
แอมเดดีแอมเดดีแอมเดดี
มีแสงไหม
เออเออได้อยู่ไงเออขยับมาหัวใจมีความสุขอ่าล้านกว่าต้องได้
เดี๋ยวไปอ่ะ